แต่ทุกวันนี้มุสลิมเดิม พูดแล้วเจ็บ โกง นินทา ใส่ร้ายตัดราคา เพราะผมมองว่าสูงมากการเป็นมุสลิมมันสูง วันนั้นเราจะเห็นมุสลิมอยู่เป็นชาวนรกเนี่ยเป็นเบื่อ อิซาจานัสรุลลอฮิวัลฟัต อัลลอฮ์บอกว่าและเวลาความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ได้มาหาท่านเนี่ย แล้วพวกเจ้าเนี่ยเห็นคนเข้าอิสลามเป็นกลุ่ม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 ผมเห็น กลุ่มกลุ่มเป็นร้อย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 เป็นไปได้ไงไม่รู้ อายะสุดท้ายอัลลอฮ์เขียนว่า สรรเสริญอัลลอฮ์นี่พูดกับมุสลิมเดิม สรรเสริญอัลลอฮ์ ขออภัยจากอัลลอฮ์ แน่แท้อัลลอฮ์จะยกโทษให้ทำไม อัลลอฮ์พูดอย่างเงี้ย พอมุสลิมเดิมทำอะไรอยู่ ขอโทษเดี๋ยวนี้ฉันเอาคนใหม่มาแทนที่พวกแกนะรู้เปล่า และถ้ายังเป็นมุสลิมอยู่เนี่ยขอโทษไว้เพราะว่าเราอาจจะถูกเขี่ย ไปอยู่ตามผับตามบาร์แทนคนพวกนี้ ไปซีนาแทนคนพวกนี้ ไปเล่นยาแทนคนพวกนี้แล้วก็เอาคนพวกนี้เข้ามา แล้วก็พวกนี้เข้ามาปั๊บนะ รอมฎอนแรกเพิ่งรับมาอาทิตย์ที่แล้วไม่ขาดสักวัน อิติกาฟ10 วันซ้อน อ่านตลอดกุรอานทุกคืนและอิติกาฟผมนอนเข้ามัสยิดอ่านแป๊บหนึ่งง่วง พวกนี้อ่านจนละหมาดซุบฮี เพราะไม่เคยลิ้มรสกุรอาน ผมบอกอ่านแปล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 เดี๋ยวค่อยเอาบุญถ้าแปลก็ได้บุญแล้วล่ะอ่านให้เข้าใจกันอัลลอฮ์ส่งจดหมายที่เรียกกุรอานมาให้นะแปลว่าอะไร